แก้วอรุณม .สาม/สิบเลขที่เสื่อมสิบนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอผลงาน portfolio การสะสมผลงานของวิชาศิลปะ ก็ เอ่อวิชาศิลปะนี่มี ได้ ผมได้ทำผลงานไว้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเป็น เอ่อวงจรสีนะครับ เทคนิคก็คือใช้สีไม้ในการระบายให้เข้ม เพื่อให้ดูชัดว่าสีมันแตกต่างกันแบบไหน แล้วก็ระบายไปทิศทางเดียวกันเพื่อให้มันแนบเนียนนะครับ ผลงานชิ้นที่สองนะฮะ pop-up ผมทำ pop-up วันคริสต์มาสนะครับ ใช้สีน้ำ แล้วก็เทคนิคเปียกบนเปียกในการทำฉากตัวละคร แล้วก็ ผมใช้พู่กันเบอร์เล็กลงมาหน่อย เพื่อให้มันระบายตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับ ผลงานชิ้นต่อไปผลงานชิ้นที่สามนะครับ เกี่ยวกับมาสคอตที่แสดงถึงความเป็นไทย ผมได้ใช้ เอ่อความเชื่อของไทยเกี่ยวกับพญานาคในการออกแบบตัวละครนี้ด้วย ก็เทคนิคก็คือใช้เปียกบนเปียกในการทำฉาก ใช้เปียกบนเปียกในการทำชุด แล้วก็ ระบายหน้า ตัวละครผิวตัวละคร เอ่อผลงานชิ้นต่อไปนะครับ ก็เหมือนกันครับ เกี่ยวกับความเป็นไทย ศิลปะไทย ผมใช้เลือกเป็นพญาครุฑ แล้วก็จะใช้อันนี้จะเริ่มจะใช้สีโปสเตอร์สีทองในการระบายด้วยนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น เอ่องาน วาดภาพเหมือนนะครับ ก็ใช้ ใช้เทคนิค drawing เอาครับ ก็สำหรับการทำพอร์ตนี้ ผมก็ได้ใช้นำความรู้ที่ได้เรียนได้จากการเรียนไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ การใช้เทคนิคต่างๆ ครับ